แล้วทำไมมันสอนชี้ไปทางนี้ งง งงเล็กน้อยอยู่นี่ฮะแล้วก็รอแล้วก็ขึ้นรถเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินอะไรหาอะไรกินครับที่ ที่ไชน่าทาวน์นะฮะแล้วค่อยกลับมา เพราะว่ารอรถไปนานรอเครื่องบินไปนานเราก็ มาขึ้นรถไฟที่เทอร์มินอลสองนะฮะ ครับ เพื่อจะเข้าเมือง มาถึงไชน่าทาวน์แล้วนะฮะ นี่มีขายทุเรียนด้วยแต่ทุเรียนกินไม่สู้จะดีเท่าไหร่ เละๆ นี่ น่ากิน ของน่ากินทั้งนั้นเลย กำลังเอมากิน นี่ฮะ เครื่องใน กับเต้าหู้ พอกินได้อะ จะไปกินน้ำแข็งใสหาร้านไม่เจอเขาบอกว่ามันปิดไปแล้ว ร้านที่เรากินนี่ฮะ เต่า เขาบอกว่าไม่มีแล้ว เอาเครื่องในแทน มานั่งร้องเพลงกัน
用万年笑
ชามนี้เขาบอกว่าอร่อยที่สุด ของร้านนี้ สองร้อยกว่าบาท สมัยก่อนเรามา จะเป็นร้านเก่าๆเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาใหม่แล้วนะเป็นแบบนี้เลย ร้านเขาทำสวยฮะ พอกินได้ ใช้ได้ครับ อร่อย เป็นดารานะครับ From what time to what time? ไอติมของจีนแต่บุกมาถึงที่นี่แล้วนะครับ นี่ครับ ทุเรียนก็มีนะฮะมูซังคิง มูซังคิง ช่างละสิบแปดเหรียญ ถนนศิลปะนะฮะข้างหลังเขาจะเป็นถนนศิลปะวาดรูป ให้ชมแต่มืดไปหน่อยตอนนี้ มองไม่ค่อยเห็นละ ตรงนี้เป็น ร้านอาหาร เป็นร้านอาหารแบบ เป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยนะแล้วก็มีธรรมดาก็มี เนี่ยตึกเนี่ยน่าจะใช่นะที่มันตึกเก่าของ สมัยก่อนมากินของหวานที่ตึกนี้นะ แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้ว คิดว่ามันปรับปรุงใหม่ตอนตอนโควิดอะ นี่ครับ สี่แยกตรง ไชน่าทาวน์ ร้านส่ง ส่งฝาก กระดูกหมูนะปิดแล้วเรามาถึงปิดแล้ว ปิดแล้วนะ